ค่ะวันนี้ก็บ้านสวนทรงรักมีกิจกรรมอีกแล้วค่ะให้น้องชายมาทำ ห้องน้อยๆเอาไว้ใส่ของค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวก่อนทำหลังทำเดี๋ยวให้ชมใหม่นะคะ ดูสิว่าจะออกมาสวยงามแค่ไหน ฝีมืออยู่แล้วแหละเนาะช่างนี่ โอเค นี่ค่ะมินิรูมค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากเลย เล็กๆค่ะห้องเราเล็กๆนี่น่ารักสุดๆ นี่ค่ะ โอเคนี่นะน้องชายกำลังทำกับน้องกล้วยสองคน น่ารักมากเลยบ้านสวนมีของเล่นตลอด อยู่ว่างไม่ได้ต้องมีของเล่นใช่ไหมบ้านหลังเนี้ย <laughs> มีช่างประจำจะกลัวอะไร <laughs> นี่ โอ้โห นี่ค่ะวันนี้ก็เรา นวดข้าวกันอีกแล้วค่ะนี่ค่ะข้าวเรา สุดท้ายแล้วค่ะใช่ไหมคะคุณสามีสวัสดีค่ะ
คุณภรรยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เช้าวันใหม่เราก็นวดข้าวอีกวันหนึ่งนะคะนี่ค่ะคุณสามีก็นวดข้าว ตีข้าวเห็นไหมคะแข็งแรงมากๆเรา นวดเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะนี่เหลือแค่นี้แล้วค่ะ นี่ค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรา ปีนี้เราก็น่าจะได้พอจะได้รับประทานเลยค่ะเนาะ โอเค คุณสามีสนุกไหมคะ
สนุกมากมาก
สนุกมากๆเลยค่ะ
นวด
<laughs> นวดข้าวค่ะนี่ค่ะเรามีห้องเก็บข้าวของเราใช่ไหมคะ
ข้าว
darling We have a little room
ที่ไหน
นู่นไงโชว์สิคะ
อ๋อนี่ นะ
ใช่
ที่นี่ครับ
ใช่นี่ค่ะ mini room ค่ะ mini room ใช่
มินิรูม
mini room เราให้น้องชายเนี่ยค่ะมาทำน้องแอม เนี่ยค่ะ ทำไว้ติดกับห้องน้ำเราเนี่ยค่ะเอาไว้ วางของเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ mini room ค่ะนี่ค่ะยังไม่เสร็จนะคะ นี่ค่ะเพิ่งจะฉาบเสร็จ ไม่ใช่ฉาบขอโทษก่ออิฐ ก่อบล็อกเสร็จค่ะนี่ค่ะ mini room ของบ้านสวนหลังน้อยน่ารักสมชื่อค่ะ สมชื่อของบ้านสวนหลังน้อยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยยังไงนั้นเดี๋ยวให้ชมต่อนะคะ เนี่ยค่ะเราต่อมาแบบนี้ค่ะ เป็น mini room ค่ะนี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยให้ชมใหม่ ขอบคุณค่ะ ก่อนนี้ ตอนนี้ก็ขอนวดข้าวให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะ ดูของสิคะจิปาถะ เต็มไปหมดเลยนี่ค่ะ โอเคค่ะ bye bye mon amour bye bye
บ๊ายบาย สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ
enjoy นะคะ โอเคค่ะ ว้าว นี่ค่ะ mini room ของบ้านสวนนะคะ ตอนนี้ก็เรากำลังช่วยเหลือกันค่ะกำลังจะทาสีค่ะ ตอนนี้ช่างใหญ่ <laughs> ช่างใหญ่อยู่นี่ค่ะน้องสาว <laughs> สวัสดีค่ะกำลังออกไอเดียเอาสกอตเทปแปะขอบประตู <laughs> นี่ค่ะช่างแต่ละคนกำลังขมักเขม้ง โอ้โห
เอาช่างแน็กหนี
ดูสิคะ กลิ้งอย่าง
ช่างแน็กหนีไปโน่น
ฝีมือสุดยอดอะค่ะ นี่ค่ะช่างใหญ่อยู่นี่ค่ะ ฮัลโหล ลูกค้าท่านใดสนใจก็ออเดอร์มาได้เลยนะคะทำบ้านค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ดูฝีมือ นู่นฝีมือหลานชายสุดหล่อด้วย <laughs> หลานชายสุดหล่อ น้องโกรยนี่ฝีมือกลิ้งสีเลยค่ะ โอ้โห มือทำเรียกมือฉมัง มือแม่นมากเลย โอ้โห ฝีมือ นั่นไง แปะแล้ว แปะสกอตเทปแล้ว สีสวยมากเลย โอ้โห บ้านสวนหลังน้อย มีห้องน้อยๆอยู่สองห้องติดติดกันเนี่ยค่ะ
เออไม่ใช่แปลงยำยำ
เพราะว่ามันเป็นรูไง
อืม
ทาไปก่อนให้มันแปรงมาซ้ำ
วันนี้จะย้ำได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันเอาแปรงมาไม่ต้องยับมัน
โอเค
มันขูดไม่ยากหรอก
ขูด อ๋อ ใช้เช็ดออกใช่ไหม แล้วฝั่งนี้ทำอะไรคะน้องแน็ก อ๋อ สีขาว
เก็บขอบ
โอ้โห เก็บขอบ
เสาอยู่
โอ้โห ทางนี้ก็ฉมังเหมือนกันแฮะฝีมือ ไหนดูซิหนุ่มน้อย
ดูมือสั่น
อย่าดูอย่าดูอย่าดูถ้าดูเดี๋ยวมือสั่น
<laughs> มือสั่นหรือใจสั่น <laughs> มีแบบนี้ด้วยดูแล้วมือสั่น โอ้โห จะเข้าไปทางไหนได้เนี่ย เขาล็อกหมดเลยนี่
จะไปไหน ถ้าตรงไม่ใช่แน็ก
<laughs> ฝีมือฝีมือ หล่อด้วย
โสดด้วยว่า
โสดด้วย อ๋อ โอเค โสดด้วย โสดหมดเลยเนี่ย ทั้งน้องชายทั้งทีมเนี่ย โสดหมดเลย
ช่างคนโสด
ช่างโสดๆเนี่ย ท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะ มาที่บ้านสวนทรงรักเลยค่ะ <laughs> โสดหมดครอบครัว ฟรีเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอดฝีมือ นี่ค่ะหน้าตาโอ้โหเดี๋ยวพาไปดูข้างใน มินิรูมก่อนนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะโอ้โหนี่ดูค่ะประตูสวยมากน้องชายเลือก โอ้โหน่ารักมากมีปลาด้วยค่ะ ปลาจ๊ะเอ อู้นี่ค่ะยังทาไม่เสร็จนะคะข้างใน เพิ่งจะทาได้รอบเดียวนี่ค่ะ หลานชายทายาแนวเสร็จแล้วค่ะ โอเคนี่แหละมินิรูมเสร็จแล้ว ว้าว ตุบ ฝีมือสุดยอดสวยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็วันที่30พฤศจิกา2564นะคะนี่ค่ะโอ้สวยงาม โอเคค่ะน้องจ๋า bye bye ทุกคน bye bye สวัสดีค่ะ อะไรนะน้องว่าอะไรนะ นี่ค่ะวันนี้วันที่5ธันวานะคะ2564วันนี้น้องชายกับน้องโกรยนะคะมาทำ ห้องน้ำทำห้องเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือให้ ทาสีโต๊ะให้ใหม่เพราะว่าปลวกมันกิน มากเลยค่ะปลวกโอ้โหสุดยอดมากนี่ค่ะสีสวยค่ะ โอ้โหน้องแอมเลือกสีได้งามมากเลยค่ะ โอ้สีสวยจริง นี่ค่ะห้องน้ำก็สวยค่ะเสร็จแล้ว <laughs> ห้องเราสวยมากเลยเสร็จแล้วค่ะ เก็บข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ล็อกซะแล้วไม่ได้เปิดให้ดูนะคะให้ดูแต่ข้างหน้า ของดีเก็บไว้ข้างในค่ะไม่ให้ดูค่ะ โอ้โห สีสุดยอดสวยนะคะนี่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ ฝีมือน้อง ชายกับน้อง โกรยค่ะสองคนช่วยกันโอ้โห นี่ค่ะสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตัดขอบเป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะ โอ้ว้าว สวยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะทางนี้อาจจะมองเห็นชัดหน่อยเมื่อกี้ไม่ชัด นี่ค่ะ เก่งมากเลย สุดยอดฝีมือ นี่ค่ะฝีมือสุดยอดเก่งมากๆเสร็จแล้วค่ะโอ้โหโต๊ะเราสีคลาสสิกมาก โอ้โหสีคลาสสิกจริงๆ ตอนนี้มันกำลังมันดูดเข้าไปใช่ไหมไม้เนี่ย แล้วมันก็จะซอฟต์กว่านี้หน่อย
หน่อยเดียวนั่นแหละ
อ่าฮะ โอ้สีสุดยอดอ่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ